เลือกตั้งเลือกคนซื่อตรงใจมั่นคงแค่มองการไกล เลือกตั้งเลือกกันด้วยใจ เงินซื้อหัวใจอย่าไฟประชาธิปไตยของแท้แน่นอน
วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกเทศบาล ตำบลเชิงทะเล โปรดให้ความไว้วางใจ และสนับสนุน นายอัมพร เรืองเดช เป็นสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลเชิงทะเล เขตหนึ่ง เบอร์เจ็ด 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 เรียกใช้ได้ เรียกใช้ง่าย ต้องเบอร์เจ็ดพร้อมร่วมสารงานเก่า ผลักดันงานใหม่ให้ชาวบ้านเชิงทะเล อย่าลืมวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ไปใช้สิทธิ์กา เบอร์เจ็ด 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 อัมพร เรืองเดช เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชิงทะเล เขตหนึ่ง รับรองไม่ผิดหวัง
ให้เลือกคนดีแล้วกัน เลือกคนที่เข้ามุ่งมันทำงานสร้างสรรค์ส่วนรวมจริงจัง